มาแล้วครับ ตัวเมียตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ มาแล้วครับ ตัวนี้ตัวเมียตัวใหญ่เลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับตัวนี้
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ผมตาเอปากคลองนะครับ คลิปนี้ไปกู้ลอบดักปูเหมือนเดิมนะครับ ไปกับโจนะครับ ไหนรอยกุ้งเหรอ
ไล่คนแต่ข้าวอย่างนี้
เออไปไหนรอยกุ้งเหรอ
สาวตู้หัว
เออ
แต่ก็เรื่องไหนไปแกงนะ
อืม เมื่อวานเราเจอฝนนะครับทุกคน เรายังกู้ไม่เสร็จเลย แถวแรกยังไม่หมดเลยก็โดนฝนละ แต่วันนี้แล ท้องฟ้าก็ ครึมๆนะครับ แต่ก็น่าจะกู้เสร็จก่อนที่ฝนจะตกนะครับ เมื่อวานมันจะมืดกว่านี้นะครับ วันนี้ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ครับ วันนี้อากาศดีนะครับทุกคน ท้องฟ้าก็เหมือนจะไม่มีฝนนะครับเช้านี้ และโล่งๆเหมือนกันครับ อากาศเย็นๆสบายดีครับ ข้างหน้ามีเรือ อยู่ด้านหน้าเราสามลำนะครับ เขาก็มากู้ อวนปูกัน
ไม่ใช่ นู่น
ถึงลูกแรกแล้วครับเดี๋ยวกู้ลูกแรกก่อนนะครับเฮ้ย ถึงลูกแรกแล้วนะครับ อันนี้แนวลึกนะครับวันนี้กู้แนวลึกก่อน เดี๋ยวกู้แนวตื้นทีหลังนะครับอันนี้กู้แนวลึกก่อนนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ ผมมากนะครับ ว่าได้วันวันนะพอๆกับปูเลเลยนะน่ะไม่ได้ไม่ได้น้อยกับปูเลเลยนะผมว่า มันเข้าดีๆอ่ะ เนี่ย ปูม้านะครับ
มาแล้วครับ ตัวเมียตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้ ได้แล้วหนึ่งตัวครับ ได้แล้วครับ ปูม้านะครับ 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 ปูม้านะครับทุกคน
มาทางนู้นมีวะ
ฮะ
ทางเนี้ยมาดี
ไม่
แล้วเนี่ยนี่ไม่มีอ่ะ
ปูม้า ฮะ
ทางนู้นนี่มีเขาอ่ะ
เออ
มันมีทางทางน้องกับน้ำ โยกหน้าได้ไหม
นี่ขนาดตื่นๆนะเนี่ย
โอ้โหบางทีเข้าตื่นเลยนะตรงเนี้ย
เออ
ที่ข้างนอกก็มีแล้วเนี่ย
เออ
ดูสวยด้วย
เออ ได้แล้วครับหนึ่งตัว
พื้นที่ปูนนอกไม่ค่อยมีปล่อยไหนนะ ปล่อยทางเนี้ย
ได้แล้วครับ ปูทะเล ตัวเมียนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ มีหนึ่งตัว ปูม้านะครับ ปูม้ามาอีกแล้ว โอ้ปูม้าครับสองตัวครับ แนวนี้แนวลึกนะครับจะได้ปูม้ามาดีกว่าปูเลนะครับแนวนี้ ปูม้านะครับ ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ลูกสุดท้ายของแนวลึกนะครับ แนวนี้ได้ปูม้ามากกว่าปูเลนะครับแนวนี้ ปูเลได้หกตัวครับแต่ปูม้าได้ยี่สิบตัวได้นะครับ แนวนี้ได้ปูม้ามากกว่าครับเดี๋ยวเราไปดูแนวตื้นกันนะ นี่ลูกแรกลูกแรกของแนวตื้นนะครับ ปูม้านะครับ ได้แล้วครับปูทะเลหนึ่งตัวครับ ปูม้านะครับ ได้แล้วครับ หนึ่งตัวครับปูทะเล ได้แล้วครับอีกหนึ่งตัวนี่นะครับตัวเมียตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ นั่นแหละครับปูทะเลอีกหนึ่งตัวครับ นั่นแหละครับ ตัวนี้ตัวเมียตัวใหญ่เลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับตัวนี้ เอาละครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกสุดท้ายแล้วนะครับของแถวไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูผลงานกันนะครับว่าเช้านี้เราได้เท่าไหร่นะครับ กูลอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังกลับบ้านนะครับ ผลงานของเราเช้านี้นะครับ ปูทะเลก็ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ แล้วก็ ปูม้าปูกระตอยแล้วก็กั้งนะครับแต่แถวนี้นะครับ
วางลอบก็ไม่ค่อยอดกับข้าวนะครับ ได้ปูม้าแล้วก็กั้งแล้วก็ปูกระตอยทุกวันนะครับ ถึงจะไม่ค่อยได้ปูทะเลก็ยังได้กับข้าวนะครับ ปูกระตอยไส้มันเท่านี้อยู่แล้วนะครับ มันไม่โตนะครับ มันโตเท่านี้เองนะครับ เราไม่ได้เอาลูกปูมานะครับ แต่ปูกระตอยมันไม่โตอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนรู้จักก็จะรู้เนาะว่ามันตัวเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ขาดทุนนะครับ น่าจะได้ค่าแรงนิดหน่อยครับน้ำก็เริ่มจะเสียแล้วนะครับ น้ำเริ่มนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราอาจจะหยุดวางสักวันสองวันก่อนนะครับกำลังกลับบ้านนะครับ ตอนแรกมันจะมีกุ้งนะครับ แต่ว่ามันมีแค่สองวันเองแล้วก็เขาได้กันไม่เยอะเลยครับ ผมก็เลยยังไม่วางกุ้งนะครับ เลยวางปูต่อนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อยครับวันนี้ได้จะได้ปูม้ามากกว่าปูเลนะครับ ได้ปูม้าประมาณน่าจะเกือบสามสิบตัวนะครับ ปูทะเลได้สิบกว่าตัวครับ เช้านี้น้ำนิ่งมากเลยนะครับ ไม่มีคลื่นเลยครับทุกคนเนี่ย เป็นลมในด้วย น้ำใสครับเช้านี้เลยไม่ค่อยได้ปูครับใกล้จะถึงศาลเจ้าแล้วครับ ถึงทางเข้าบ้านเราแล้วครับเข้าบ้านเราแล้ว ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะครับ หากใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับกำลังเข้าคลองนะครับ จะถึงบ้านแล้วครับ